แม่แม่ FC แฟนคลับลูกสาวนะคะ วันจบย้อนคลิปนะคะ ระหว่างครูกับอาจารย์ที่น่ารักนะคะ <laughs> ให้พรไม่มีความอวยพรใดนะคะ คุณครูหมูตอง คนน่ารักของลูกสาวนะคะ ซึ่งคุณย่านะคะ ชอบดูคลิปคุณครูหมูตองมากเลย ลูกสาวเอ้ย ครูบาอาจารย์ที่ทำให้ลูกมีวันนี้ ครูกับศิษย์นะคะ <laughs> น่ารักพอๆกันเลยนะ งานนี้มีน้ำตานะคะ คุณครูหมูตอง <laughs> น่ารักอะหนูไม่ได้ส่งนะคะ หนู อะไรนะคุณย่าให้หัวเราะที่เอางานไปส่งคุณครูหมูตองนะคะ น่ารักนะคะ ไปโรงเรียนไหนไปมหาลัยก็ขอให้หนูมีครูที่น่ารัก แล้วก็รักหนูเหมือนคุณครูหมูตองนะคะ ลูกสาวคนเก่ง ของเรานะคะ สาวน้อยคนเก่งดีกรีมหาสาวมหาลัยสารคามนะคะ <laughs> น่ารัก ร้องไห้งานนี้มีน้ำตาแล้วลูกสาว <laughs> คุณครูนะคะที่เป็นที่รักนะคะ ชอบทุกคลิปเลยที่คุณครูหมูตองนะคะ <laughs> คุณย่าก็จะเก็บมานะคะ น่ารักทั้งครูทั้งศิษย์นะคะพอๆกันเลยใช่ไหม <laughs> น่ารักนะคะ ดูแล้วดูฟังเสียงที่น่ารักของคุณครูกับลูกศิษย์นะคะ คลิปเดิมแต่น่ารักคุณย่าก็จะเอาคลิปเดิมมาฝากแม่ๆแล้วก็กับคลิปใหม่ของลูก
เป็นร้อยแล้วทำไมต้องเป็นเรา เป็นล้านแล้วทำไมต้องเป็นเราเพราะมีพลังบางอย่างที่เราเรียกกันว่าความรัก เรื่องราวดีๆบนโลกนี้ ฟ้ารักก็พามาเจอกัน
กอดที่แสนอบอุ่นนะคะ คุณครูก็เนาะมีศิษย์ที่แสนดีน่ารัก น่ารักมากๆเลย นะคะเนาะเพลงกติดลินะคะ คุณย่าเอาภาพนะคะ ภาพที่สุดน่ารักสุดประทับใจนะ วันที่ลูกสาวจบ แต่ลูกสาวอยู่ในใจของเพื่อนๆครูบาอาจารย์ทุกคน น่ารักนะคะ ผู้สาวของเรา สาวน้อยคนเก่ง จบเพื่อนะคะ ลาเพื่อไปต่อมหาวิทยาลัยนะคะ สารคาม ดูไปยิ้มไปนะคะ ขอลูกสาว เป็นที่รักของทุกคนและทั้งคนและเทวดาครูบาอาจารย์ น่ารักที่สุดเลย คนดีอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักมากมาย ความดีติดตัวไปแล้วก็ออกจากข้างในของหัวใจ เป็นคนที่น่ารักอะคุณย่าชอบเวลาอันลูกสาวนะคะ น่ารักทั้งแม่เล็ก น่ารักทั้งลูกสาว น่ารักทั้งน้องชาย น่ารักทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทั้งทีมงานนะคะ น่ารักหมดเลยเนาะ เขาเรียกว่าแอดมินด้วยนะคะ <laughs> ความน่ารัก น่ารักไม่มีสิ้นสุดนะคะ มันเป็นตัวตนที่แท้จริง คลิปนี้คุณย่าก็ขอฝากนะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกสาวนะคะ ทุกท่านทุกคน รักไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ ครูอาจารย์นะคะ คุณครูหมูตองก็น่ารักนะคะ คุณย่าชอบไปดูคลิปคุณครูหมูตองนะคะ ก็ขออนุญาตคลิปคุณครูที่น่ารักนะคะ ก็จะมีคลิปเก่าๆอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นนะ ลูกก็จะเป็นคนบ้านๆ เวลาเล่นกีฬาเล่นอะไรอะ่ะ ก็ซนๆเหมือนแม่เล็กอะได้กันมากเลยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ น่ารัก <laughs> พาลูกซนนะแม่เล็กนะโอ้ยส่งกันมากๆเลยนะคะ <laughs> น่ารักอะความน่ารักเนาะเขาเรียกว่าน่ารักไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ <laughs> เป็นภาพที่สุดประทับใจ ของลูกสาวนะคะ สาวน้อยคนเก่ง ดีกรีนะคะมาสาวมหาลัยอยู่ที่ไหนนะคะเขาเรียกว่าเป็นที่รักนะคะเนาะ <laughs> คนน่ารักอยู่ที่ไหนก็น่ารัก เขาก็เป็นตัวของเขาเอง แต่เป็นอย่างหนึ่งนะคะ ลูกสาวนะ เวลาอยู่ข้างล่างเวทีก็เป็นอีกคน แต่ขึ้นเวทีไปอีกคนหนึ่งอ่ะมันเป็นอะไรที่แปลกๆนะ พูดจากใจนะไม่ได้อวยเพื่อยอดไลค์ยอดวิวนะ คุณย่านี้เป็นคนตรงๆ แต่อาจจะคำพูดจะไม่สละสลวยนะคะ ก็เป็นคนตรงๆ ชอบมากๆอ่ะ คือน่ารักไม่มีอะไรเท่าเลยจริงๆ แล้วก็ชอบคุณครูชอบทุกคนเลยที่ อยู่ใกล้กับลูกสาวแล้วก็น่ารัก <laughs> ชอบทุกอย่างเลย น่ารักมากๆ เอาภาพให้ภาพบรรยายนะจ๊ะ <laughs> คลิปนี้คุณย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องคุณครูหมูตองด้วยนะคะ ให้รู้ว่ารักนะคะ รักมากคุณครูบอกเช่นกันนะคะ มีคำสั้นๆไม่รู้ว่ามิตรภาพแห่งความรักคุณครูบอก ไม่มีคำอวยพรใดๆสำหรับคลิปนี้ คุณย่าก็กราบขอบคุณแม่ๆ FC แฟนคลับลูกสาวคนสวยของเรา แล้วก็ <laughs> พูดต่อ พูดอะไรไม่ออกนะคะเนาะก็ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดติดตามช่วยดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณา กดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ